ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับนุชชี่แล้วนะคะ วันนี้ถือว่าเป็นตอนสุดท้ายนะคะ บทสรุปเรื่องราวของความรักของหานยุนซีกับท่านอ๋องนะคะ หลงเฟยเย่ของเราเนี่ย ว่าตกลงแล้วว่าเขาจะหายงอนกันหรือยังนะคะ แล้วก็หยุนซีอ่ะจะคิดค้นนะคะ ยาที่จะไปแบบว่ารักษาพิษกู่ได้หรือเปล่านะคะ ถ้ายังไงก็ไปฟังใน EP สุดท้ายนี้กันเลยค่ะ เย้ โอเค ก็เป็นภาคต่อนะคะของ EP ที่แล้วเนอะที่นุชบอกว่าพระเอกกับนางเอกอ่ะเขายังคงงอนกันอยู่นะคะ แต่ว่านางเอกอ่ะเขาก็ยังคงอยู่ในหุบเขาหมื่นพิษนะคะ แล้วก็พยายามที่จะตามหานะคะตำรับยาที่จะไปรักษาพิษกู่นะคะ พร้อมกับพ่อของเขาที่เป็นเจ้าแห่งพิษเนาะทีนี้เจ้าแห่งพิษอะค่ะเขาไปนัดแนะกับหมอหลวงกู้นะคะ แล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วอะคือในโลกนี้มันไม่มีสมุนไพรตัวไหนหรอกที่มันจะรักษาพิษกู่ได้นะคะ แต่มันจะมีอยู่ของอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ที่รักษาพิษกู่ได้ก็คือเลือดจากหัวใจของเจ้าแห่งพิษนั่นเองเนาะซึ่งเขาแอบไปบอกทางหมอหลวงกู้นะคะ แล้วก็วางแผนกับทางหมอหลวงกู้ว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเขียนจดหมายนะคะ นัดแนะกับพระเอกให้ไปเจอกันที่แห่งหนึ่งเนาะซึ่งตัวเจ้าแห่งพิษเองอะค่ะเขาก็ไปหลอกให้ทางหานหยุนเซียค่ะ ขึ้นไปเก็บสมุนไพรบนภูเขา แล้วก็หลอกว่าสมุนไพรตัวเนี้ยจะมารักษาพิษกู่ได้นะคะ เพื่อจะได้แบบดึงให้นางเอกไปที่อื่นไกลๆเนาะจะได้ไม่มารู้ความจริงนะคะ ว่าตกลงแล้วอะเจ้าแห่งพิษอะจะยอมสละชีวิตของตัวเองเพื่อจะได้รักษาทางพระเอกนะคะ เพราะเขาเห็นถึงความรักที่นางเอกอะมีต่อพระเอกอย่างมากเนอะเขาก็เลยแบบทนดูไม่ได้นะคะ เขาเลยจะยอมสละชีวิตตรงนี้ดีกว่านะคะหมิงเซียงนะคะ ดันไปได้ยินความลับตรงนี้ด้วยค่ะทำให้หมิงเซียงน่ะเขาก็เลยตามเจ้าแห่งพิษนะคะ ไปที่วัดนะที่เจ้าแห่งพิษอะเขาได้นัดแนะกับพระเอกนะคะ ที่พ่อนางเอกอะเขากำลังจะขึ้นไปเก็บสมุนไพรใช่ไหมคะเขาได้มารู้ความจริงว่าเอ้ยจริงๆแล้วพ่อของเขาอะคือกำลังหลอกเขาอยู่นะคะ เพื่อให้เขาอะแบบหนีไปไกลจะได้ไม่มาเจอเหตุการณ์ตรงนี้นะคะ นางเอกก็เลยรีบวิ่งมาหาทางพระเอกแล้วก็พ่อของเขานะคะที่วัด แต่ว่าคือไม่ทันกันนะคะ คือทางหมิงเซียงอะพอเขาไปเจอทางเจ้าแห่งพิษที่วัดแล้วค่ะ เขาก็เลยไปบอกเจ้าแห่งพิษว่าเนี่ยเขาอะจะต้องให้ทางพระเอกนะคะ รักแต่เขาคนเดียวแล้วก็จะใช้แค่เลือดสาวงามของตัวเองเท่านั้นนะคะ เพื่อจะได้ไปรักษาทางพระเอกนะคะ เขาก็เลยทางหมิงเซียงนะคะเลยตัดสินใจนะคะ ใช้มีดแทงไปที่เจ้าแห่งพิษนะคะทำให้เจ้าแห่งพิษนะคะตายเลยเนาะแล้วทีเนี้ยพอพระเอกค่ะเขาดันมาทันนะคะ แต่คือช่วยเจ้าแห่งพิษไม่ได้แล้วค่ะเจ้าแห่งพิษเขาคือแบบได้เสียชีวิตไปแล้วจริงๆนะคะ ทางพระเอกก็เลยบอกว่าโอเคหมิงเซียง เธอรีบไปเดี๋ยวนี้เลยนะ พอเขาไล่หมิงเซียงไปใช่ไหมคะปรากฏว่านางเอกดันมาทันพอดีนะคะ มาเห็นฉากที่แบบว่าพระเอกอะ คือทำเจ้าแห่งพิษนะคะล้มลงไปอะค่ะแล้วก็คือทำให้นางเอกอะเข้าใจว่าพระเอกอะเป็นคนฆ่าพ่อของเขานะเนื่องจากพ่อของเขานะคะ เป็นคนทำให้พระเอกอะติดพิษกู่ใช่ไหมคะแล้วก็ทำให้พระเอกอะสูญเสียครอบครัวแคว้นฉินซีค่ะ ไปตั้งแต่เด็กนะคะ นางเอกก็คือเสียใจมากว่าทำไมพระเอกจะต้องแบบ ฆ่าท่านพ่อของเขาด้วยนะคะนางเอกคือเข้าใจผิดตรงนี้ไปเลยนะแล้วพระเอกค่ะก็ไม่ยอมแก้ตัวด้วยนะคะเพราะว่าจริงๆพระเอกอ่ะเขาก็คือต้องการที่จะปกป้องหมิงเซียงระดับหนึ่งด้วยนะว่าหมิงเซียงก็คือทำเพื่อเขามาตลอดนะคะเขาก็เลยแบบไม่อยากให้นางเอกอ่ะได้รู้ความจริงตรงนี้นะคะว่าที่เป็นคนแบบฆ่าท่านพ่อของนางเอกจริงคือหมิงเซียงนั่นเอง พอกลับเข้ามาในวังนะคะคือในทางชายแดนทางใต้นะคะของแคว้นเทียนหนิงอ่ะเขาได้เกิดโรคหานะคะโรคพิษหาคือกำเริบนะคะแล้วก็แบบระบาดตรงชายแดนนั้นใช่ไหมคะทีนี้ทางฮ่องเต้เขาก็เลยคิดกลอุบายนะคะว่าเขาอ่ะจะให้ใครอ่ะไปที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้นะคะแล้วเขาก็ ส่งท่านอ๋องนะคะหลงเฟยเย่เนี่ยไปที่ทางชายแดนใต้นะคะเพื่อที่ว่าหนึ่งก็คือจะแกล้งให้ทางท่านอ๋องอ่ะเหมือนรักษาโรคพิษหานี้ไม่ได้นะคะแล้วก็2ก็คืออยากให้ทางพระเอกอ่ะไปติดแบบโรคหาตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็3เขาจะตรวจดูด้วยว่าทางพระเอกอ่ะได้มีการติดต่อกับแม่ทัพทางชายแดนภาคใต้ด้วยหรือเปล่านะคะเนี่ยคือเป็นแผนของฮ่องเต้นั่นเองทีนี้พอนางเอกนะคะเขาได้ทราบเรื่องว่าพระเอกอ่ะคือต้องไปอยู่ในที่ที่แบบเกิดโรคระบาดนะคะนางเอกถึงเขาจะโกรธนะแต่เขาก็ยังคงมีความรักความห่วงใยในตัวพระเอกอยู่นะคะเขาก็เลยได้ตามพระเอกค่ะไปทางชายแดนใต้เพื่อจะได้ช่วยทางพระเอกด้วยนะคะแต่ทีนี้พระเอกก็เป็นห่วงนางเอกด้วยนะคะเขาก็เลยนะคะได้เขียนจดหมายหย่าค่ะแล้วก็ไปฝากทางหมอหลวงกู้นะคะฝากไปให้กับนางเอกเพื่อที่เขาจะได้สองคนจะได้ตัดขาดกันนะคะนางเอกจะได้ไม่ต้องมาพัวพันกับเรื่องที่แบบว่าอันตรายกับพระเอกอีกนะคะส่วนนางเอกยังไม่รู้ตัวนะเพราะว่าทางหมอหลวงกู้ค่ะเขายังไม่ได้ยื่นหนังสือหย่าให้กับนางเอกนะคะนางเอกก็เกิดความเป็นห่วงกับพระเอกนะคะแล้วก็คือสุดท้ายนางก็คือได้เดินทางไปที่ทางชายแดนใต้แล้วก็เพื่อที่จะได้ช่วยพระเอกให้รักษาโรคหาตรงนี้ด้วยค่ะที่เป็นโรคระบาด ทางกู้ชีเสานะคะก็ไปช่วยในงานนี้ด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าทางกู้ชีเสาอ่ะเขาก็เป็นห่วงนางเอกด้วยเหมือนกันค่ะเพราะว่าไม่ใช่แค่ว่าทางชายแดนใต้นะคะที่ติดโรคระบาดนี้เนาะทางแคว้นเป่ยลี่อะค่ะที่ทางชีเสาเขาเป็นองค์ชายแคว้นเป่ยลี่ใช่ปะเขาก็คือราษฎรของแคว้นเป่ยลี่ก็ติดโรคหาตรงนี้ไปด้วยนะคะทำให้ทางชีเสาค่ะก็หนึ่งก็คืออยากจะช่วยนางเอกด้วยนะคะสองก็คืออยากจะช่วยทางราษฎรของทางแคว้นเป่ยลี่นั่นเองทีนี้นะคะนางเอกอ่ะได้ทำการแบบว่าพยายามคิดค้นนะคะเพื่อจะหาว่าโรคระบาดโรคหาตรงเนี้ยมันเกิดมาได้ยังไงนะคะทำให้นางเอกอ่ะแบบล้มหมอนนอนเสือเลยค่ะแล้วก็สุดท้ายแล้วอ่ะนางเอกก็คือติดพิษจนได้นะคะนางเอกติดพิษใช่ไหมคะทำให้ชีสาวอ่ะก็เลยต้องเหลือแต่หมอหลวงกู้นะคะเขาสองคนก็เลยไปพยายามที่จะหาให้ได้นะคะว่าต้นตอของโรคหาเนี่ยทำไมคือเขาพยายามที่จะควบคุมรักษาแต่มันก็ควบคุมไม่ได้แล้วสักทีนะคะสุดท้ายเขาไปเจอบ่อน้ำนะคะที่บ่อน้ำเนี้ยคือมีคนแอบใส่ยาเข้าไปซึ่งมันคือยาพิษนะคะโรคหาโรคนี้มันคือยามันคือแบบโรคพิษหาค่ะที่พอใส่น้ำเข้าไปในบ่อน้ำใช่ไหมคะพอคนชาวบ้านไปกินก็เลยติดกันแล้วกระจายไปทางแคว้นเลยทีนี้ทางชีเสานะคะเขาก็ไปเจอสมุนไพรตัวหนึ่งนะคะซึ่งเป็นสมุนไพรที่หายากมากนะคะมีแค่หมอหลวงหานเท่านั้นที่จะมีมันในครอบครองแล้วก็รู้ว่าไอ้ สมุนไพรตัวนี้มันปลูกอยู่ตรงไหนนะคะชีเสาเป็นห่วงนางเอกมากอะเพราะว่าคือตัวนางเอกเองอะก็แบบติดพิษโรคหาด้วยเหมือนกันถูกไหมถ้าเกิดเขาไม่ทำนะวันนั้นนะคะทางนางเอกก็อาจจะเสียชีวิตด้วยชีเสานะคะก็เลยต้องลงทุนลงแรงนะคะไปกับหมอหลวงหาแล้วก็ไปเก็บไอ้ตัวสมุนไพรตัวนี้ค่ะเพื่อที่ได้มารักษา ชาวบ้านนะคะแล้วก็พร้อมกับนางเอกไปด้วยซึ่งเก็บยากมากนะแต่ท้ายนะคะเขาได้สมุนไพรตัวนี้กลับมารักษาจริงๆส่วนทางนางเอกนะคะก็ยังไม่ฟื้นถูกไหมคะทางพระเอกก็เลยต้องใช้กำลังภายในนะคะในการที่จะ ทำให้นางเอกอะพยายามประคองตัวขึ้นมานะคะทางชีสาวอะคือจะบอกว่าชีสาวเป็นคนดีมากนะถ้าเกิดในเรื่องค่ะดูเหมือนเป็นคนก็ล่อนแล้วก็แบบว่ามีเล่ห์กลนะคะดูแต่เขาก็คือมีความรักในตัวนางเอกมากค่ะสุดท้ายอะเขาไปนัดแนะกับพระเอกนะคะแล้วก็ได้บอกความลับนะคะกับพระเอกว่าจริงๆแล้วอะโรคพิษหาเนี่ยมันเป็นโรคพิษนะคะไม่ใช่โรคระบาดธรรมดาเนอะแล้วก็มีคนนะคะแอบวางยาพิษในบ่อน้ำด้วยซึ่งทางพระเอกก็คิดว่าอาจจะเป็นทางฮ่องเต้อะค่ะเป็นคนวางแผนนี้เนาะแล้วก็สองอะค่ะทางองค์ชายของแคว้นเป่ยลี่อะก็ติดพิษครั้งนี้ด้วยเหมือนกันนะคะซึ่งไอ้ตรงนี้แหละมันอาจจะทำให้ทางพระเอกอะเหมือนได้แบบว่าพลิกสถานการณ์นะคะกลับมาที่จะชนะแบบทางฮ่องเต้ได้ก็เป็นความลับที่ทางชีสาวอะเปิดให้กับทางพระเอกนะคะ ที่พอนางเอกฟื้นขึ้นมาแล้วนะคะนางเอกก็ยังไม่หยุดทำงานเนาะก็ยังคงไปทำงานในโรงหมอนะคะเพื่อจะได้ช่วยชาวบ้านอีกนะคะแต่ปรากฏว่านางดันไปเจอหนังสือหย่าที่ทางพระเอกอะค่ะฝากไว้ให้กับหมอหลวงกู้นะคะทำให้นางก็คือเสียใจมากว่าอ้าวจริงๆแล้วคือทางพระเอกคือไม่ต้องการนางแล้วเหรอนางก็เลยไปตัดพ้อกับพระเอกนะคะว่าโอเคครั้งนี้จะถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายนะคะที่นางกับพระเอกอะจะได้เจอกันแล้วนางก็จะไม่เอาหน้าค่ะมาให้พระเอกเจออีกเลยเนาะก็คือแบบพระเอกก็แบบเสียใจมากๆค่ะกับเหตุการณ์นี้นะคะแต่คือเขาก็เขียนหนังสือหย่าไปแล้วไง นี่นะคะมันกำลังจะเกิดสงครามขึ้นแล้วนะคะระหว่างพระเอกกับฮ่องเต้เป็นเพราะว่าพอทางพระเอกค่ะสำเร็จในการที่จะช่วยทางโรคระบาดนะคะทางชายแดนใต้ใช่ไหมคะแล้วเขาก็กลับมาที่เมืองหลวงเนาะทางฮ่องเต้ค่ะก็แอบไปสืบกับทางแม่ทัพมู่นะคะว่าตกลงแล้วอ่ะพระเอกอ่ะเขาอ่ะได้สนิทกับทางแม่ทัพทางใต้หรือเปล่านะคะซึ่งแม่ทัพมู่ก็ได้รายงานไปเนอะว่าเขาไม่ได้สนิทกันนะคะแล้วก็ไม่ได้มีการวางกำลังทางชายแดนใต้นะคะเนื่องจากว่าพระเอกอ่ะเขาแบบพยายามที่จะแอบซ่อนตัวเนอะแล้วก็พยายามที่จะปกปิดเป็นความลับนะคะว่าเขาอ่ะได้วางกองกำลังไว้ทางใต้นะคะทางฮ่องเต้ก็เลยบอกโอเคถ้าเกิดว่าทางพระเอกนะคะไม่มีกำลังทางใต้แล้วนะคะก็เขาน่าจะเบาใจขึ้นได้หน่อยนะคะพอทางพระเอกรู้เนาะว่ามันกำลังจะเกิดสงครามภายในเมืองหลวงใช่ไหมคะพระเอกก็เลยบอกให้ทางหมอหลวงกู้ค่ะนำนางเอกออกจากทางเมืองหลวงนะคะเพราะถ้าเกิดว่านางอยู่ต่อจะต้องเกิดอันตรายกับนางแน่ๆแล้วพระเอกนะคะก็ที่จะเริ่มที่จะย้ายตัวคนใกล้ตัวของตัวเองนะคะออกจากเมืองหลวงนะคะรวมไปถึงแม่ของทางพระเอกด้วยนะคะทางยี่ไทเฟยเนาะซึ่งเขาว่าพระเอกก็ได้คุยกับทางยี่ไทเฟยนะคะยี่ไทเฟยก็เลยได้เปิดเผยความลับนะคะว่าจริงๆเขารู้นั่นแหละว่าทางพระเอก ไม่ได้เป็นลูกชายของเขานะคะทำเขารู้ว่าทางพระเอกมีจิตใจดีนะคะถึงเขาจะเสียใจแค่ไหนแต่ตัวนางก็ยังคงที่จะรักแคว้นเทียนหนิงอยู่เนอะซึ่งแบบจะบอกว่ายี่ไทเฟยเป็นฮองเฮาของฮ่องเต้องค์ก่อนถูกไหมคะและทีเนี้ยคือนางบอกว่านางขอไม่ออกจากทางเมืองหลวงนะคะเพราะว่านางขออยู่ที่เดิมนะคะเขาจะเกิดและตายที่แคว้นเทียนหนิงนี่เองนะคะพระเอกก็เลยส่งมือปราบนะคะมาคุ้มครองทางยี่ไทเฟยไว้นะคะเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายตรงนี้แต่ฮ่องเต้ก็ดันส่งทางนักฆ่านะคะมือดีมาฆ่าคนในจวนของทางยี่ไทเฟยหมดนะคะแล้วก็ได้ลักพาตัวยี่ไทเฟยเข้าไปในวังหลวงนะเพื่อจะได้เป็นแบบเป็นตัวประกันนะคะให้ทางพระเอกไม่สามารถทำอะไรทางฮ่องเต้ได้นะคะนางเอกก็เลยปลอมตัวนะคะเป็นนางกำนันแล้วก็เข้าไปในวังเพื่อจะไปได้ไปช่วยเหลือยี่ไทเฟยนะคะแต่ทางยี่ไทเฟยเขาก็รักแผ่นดินมากเนอะแล้วก็บอกว่าให้นางเอกหนีไปนะคะเพราะว่าในเมืองหลวงมันอันตรายมากนะคะทางยี่ไทเฟยขอที่จะอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ช่วยเหลือพระเอกดีกว่านางไม่ขอหนีไปนะคะ พอทางฮ่องเต้รู้ว่า พระเอกนะคะกำลังที่จะมาใช้รัชทายาทเป็นเหมือนเป็นแต้มต่อนะคะแบบหลอกรัชทายาทให้มาบุกเข้าวังหลวงนะคะแต่จริงๆแล้วกองทัพนั้นเป็นกองทัพของทางพระเอกเองนะคะ ทางฮ่องเต้เขาก็รู้ทันเนอะเขาก็เลยเอายี่ไทเฟยอะค่ะจับมาตรงแบบกำแพงเมืองค่ะแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดพระเอกไม่หยุดนะคะที่จะโจมตีวังหลวงเขาจะฆ่ายี่ไทเฟยนะคะทางยี่ไทเฟยก็คือเป็นห่วงนะพระเอกมากเนาะทางยี่ไทเฟยก็บอกว่าโอเคขอให้พระเอกนะคะอย่าหยุดยั้งให้โจมตีทางวังหลวงได้นะคะไม่ต้องห่วงเขาและทางยี่ไทเฟยอะก็กระโดดตึกอะค่ะลงมาแบบฆ่าตัวตายเพื่อให้ทางแบบพระเอกอะไม่ต้องเกิดเป็นแบบมีความเป็นห่วงอีกเลยนะคะอันนี้คือจะบอกว่าเป็นแบบฉากสะเทือนใจมากนะคะแล้วให้พระเอกนะคะคือแบบโกรธมากจนแบบว่าได้กลายร่างเป็นนักรบปีศาจนะคะแล้วก็ได้สั่งให้ทางกองทัพนะคะบุกเข้าไปในวังหลวงนะคะแล้วก็จะฆ่าฮ่องเต้เนอะแต่ทางฮ่องเต้นะคะกับสนมชิงนะคะแล้วก็คนอื่นๆนะก็ได้หลบไปทางแบบหลบหนีไปทางลับนะคะแล้วก็ไปอยู่ที่อื่นนะคะแล้วก็พระเอกอะถึงว่าจะ ลบชนะแล้วก็ยึดวังหลวงได้ค่ะแต่เขาก็ยังคงแบบฆ่าฮ่องเต้ไม่ได้นะคะ ส่วนไทเฮาจะบอกว่ายังมีไทเฮาอยู่ใช่ไหมคะไทเฮายังอยู่ในวังซึ่งจะบอกว่าก่อนที่ทางอ๋องฉินนะคะจะเข้ามาโจมตีวังหลวงอะไทเฮาก็ได้บอกความจริงกับทางฮ่องเต้นะคะว่าเขาอะกลัวว่าอ๋องฉินอะจะได้ขึ้นครองราชย์เป็นฮ่องเต้นะคะทางไทเฮาก็เลยเป็นคนวางเพลิงตำหนักของอ๋องฉินนั่นเองจำได้ไหมว่าที่ไทเฮาเคยจะพยายามให้นางเอกอะหาไอ้ตัวแบบ แผลเป็นไฟไหม้ตอนเด็กๆของพระเอกอะค่ะก็คนที่เป็นคนวางเพลิงพระเอกอะค่ะก็เป็นไทเฮานั่นเองก็คือคนในตำหนักตายหมดเลยเนาะแม้แต่ตัวอ๋องฉินเองก็ตายมาตั้งแต่เด็กนะคะแต่ว่าอ๋องฉินเขาแบบเหมือนปลอมตัวเข้ามานะคะแล้วก็มาเป็นอ๋องฉินของแคว้นเทียนหนิงใช่ปะไทเฮารู้สึกว่าทนไม่ได้นะคะที่แบบ ฮ่องเต้จะต้องแพ้แน่ๆนะคะทางอ๋องฉินต้องชนะแน่ๆนะคะนางก็เลยเล่าความจริงให้กับฮ่องเต้ฟังก่อนนะคะโดยการเขียนจดหมายไว้เนาะแล้วก็นางก็กินยาพิษฆ่าตัวตายนะคะแล้วก็ตายในวังหลวงนั่นเอง หลังจากที่ทางพระเอกนะคะได้เข้ายึดวังหลวงได้สำเร็จใช่ไหมคะซึ่งตอนนั้นนะคะว่าได้กลายเป็นแบบนักรบปีศาจใช่ไหมคะเป็นพิษมนุษย์พิษกู่แล้วอะพอเขาว่าหายจากแบบอาการพิษตรงนั้นนะคะเขาก็คือแบบว่ารู้สึกไม่ดีขึ้นเลยนะคะทางหมอหลวงกู้อะก็ได้ถูกแต่งตั้งนะคะเป็นหัวหน้าหมอหลวงแล้วก็มาดูแลรักษาพระเอกในวังนะคะซึ่งจะบอกว่าตอนนั้นนะพระเอกนางเอกก็ยังไม่ได้เข้าใจกันถูกไหมเพราะนางเอกเขาแบบได้รับหนังสือหย่าจากทางพระเอกแล้วอะค่ะแต่ทางหมอหลวงกู้เขาก็รู้นะคะว่าคนที่จะเป็นคนดูแลทางพระเอกได้ดีที่สุดก็คือเป็นนางเอกเขาก็เลยให้นางเอกนะคะปลอมตัวเป็นผู้ช่วยทางหมอหลวงกู้นะคะแล้วก็ให้นางเอกอะมาช่วยดูแลนะคะพระเอกพอพระเอกนะคะพอตื่นขึ้นมาจากอาการพิษกู่ใช่ไหมคะพระเอกก็จำได้เนอะว่าถุงหอมที่มันวางอยู่บนอกเขาอะค่ะมันคือถุงหอมของนางเอกแน่ๆนะคะพระเอกก็เลยรีบวิ่งออกมาจากเตียงนะคะแต่พอออกมาแล้วอะค่ะก็คือไม่เจอแล้วนะพอหลังจากที่พระเอกนะคะเข้ายึดวังหลวงสำเร็จใช่ไหมคะแต่พระเอกเขาก็ยังไม่ได้แต่งตั้งตัวเองขึ้นมาเป็นฮ่องเต้นะคะทางประชาชนจริงๆอ่ะเขาก็รักในตัวอ๋องฉินนะคะเขาก็อยากจะให้อ๋องฉินนะได้ขึ้นเป็นฮ่องเต้ใช่ไหมคะแต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาเนอะเขายังไม่สามารถที่จะรวบรวมแคว้นนะคะเพื่อตั้งเป็นแคว้นฉินซีได้นะคะทางพระเอกเขาก็เลยได้ปล่อยข่าวไปนะคะว่าฮ่องเต้ปัจจุบันนะคะเป็นทรราชนะคือจะบอกว่าชั่วมากจริงๆอะค่ะทางฮ่องเต้อะได้นำคนนะคะนำมนุษย์แบบประชาชนทั่วไปอะค่ะไปทดลองสร้างเป็นกองทัพมนุษย์พิษกู่นะคะทำให้ประชาชนแบบไม่ชอบฮ่องเต้คนนี้เลยแล้วก็ตรงแม่ทัพนะคะแม่ทัพตระกูลมู่นะคะมี2คนก็คือที่เป็นท่านพ่อนะคะเป็นแม่ทัพมู่นะแล้วก็ แม่ทัพน้อยมู่นะคะที่เป็นลูกชายอะทางแม่ทัพน้อยมู่อะค่ะเขาก็เกิดคำถามว่าจริงๆแล้วอะตระกูลของตระกูลมู่อะค่ะควรที่จะต้องดูแลทางฮ่องเต้หรือเปล่านะคะเพราะตอนที่ทางฮ่องเต้หนีอ๋องฉินออกมาจากวังใช่ไหมคะเขาก็ได้นำแบบว่าประชาชนนะคะทั้ง ผู้หญิงแล้วก็เด็กคนชรานะคะมาเป็นเกราะป้องกันเพื่อไม่ให้พระเอกมาทำร้ายแบบตัวฮ่องเต้ได้ค่ะเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าที่แบบเอาประชาชนตาดำๆที่ไม่รู้เรื่องอะไรค่ะมาแบบเป็นหลักป้องกันตัวเองแล้วก็ทำให้ตัวเองหนีไปได้ซึ่งพระเอกเขาไม่ทำอะไรแบบพวกคนแก่ผู้หญิงและคนชราอยู่แล้วนะคะเขาเลยต้องยอมที่จะปล่อยให้ฮ่องเต้หนีไปได้แต่ว่าทาง แม่ทัพมู่ค่ะเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเราเป็นตระกูลมู่ค่ะยังคงต้องดูแลรักษาแผ่นดินเทียนหนิงเขาจะต้อง จงรักภักดีกับทางฮ่องเต้ก่อนนะคะไม่สามารถที่จะแบบผันแปรไปช่วยทางอ๋องฉินได้ช่วงนี้นะคะทางพระเอกกับนางเอกอ่ะก็ยังคงไม่ได้อยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะคะเนื่องจากนางเอกก็ยังคงเข้าใจไปว่าพระเอกนะคะเป็นคนฆ่าเจ้าแห่งพิษพ่อของนางนั่นเองนะคะแล้วก็นางอ่ะได้รับหนังสือหย่าจากพระเอกด้วยใช่ไหมคะทำให้นางก็คือแบบรู้สึกเสียใจมากว่าพระเอกอ่ะไม่ได้รักนางแล้วนะคะประจวบเหมาะกับที่สนมชิงอ่ะเขาได้ตามฮ่องเต้ออกไปนอกวังแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ไปอยู่ที่เหมือนจะเป็นวังตะวันตกอะค่ะแล้วก็ทางฮ่องเต้อะเขาก็ได้จับหมิงเซียงนะคะ ให้มาพักอาศัยอยู่ตรงบริเวณนั้นด้วยค่ะ ทางพระสมชิงอ่ะก็เลยไปปั่นหัวทางหมิงเซียงนะคะ แล้วก็บอกว่าเธอรู้หรือเปล่าว่าทางอ๋องฉินน่ะเขาได้ยึดวังหลวงนะคะ แล้วก็แต่งตั้งตัวเองอ่ะเป็นฮ่องเต้ ซึ่งเขาอ่ะได้แต่งตั้งทางหานหยุนซีอะค่ะ ขึ้นเป็นฮองเฮา พอหมิงเซียงรู้แค่นั้นนะคะ ก็คือเกิดอารมณ์โกรธมากเลย ก็คือมีความหึงหวงว่าเฮ้ยเธอเพิ่งจะแบบว่าได้ขึ้นครองราชย์เป็นฮ่องเต้ เธอก็คือแต่งตั้งฮองเฮาเลยเหรอ แล้วฉันล่ะ ฉันเป็นคนที่แบบว่าดูแลตัวเอง ดูแลตัวพระเอกมาตลอด ทำไมคือไม่ใช่ฉันที่เป็นฮองเฮา ก็เกิดความหึงหวงนะคะ ทางหมิงเซียงก็เลยกลับนะคะ ไปที่วังหลวงเพื่อที่จะไปฆ่าหานหยุนซีนั่นเอง ซึ่งตรงนี้แหละ คนที่เป็นคนแบบว่าติดตามขบวนของหมิงเซียงอ่ะ ก็เป็นคนของทางฮ่องเต้นะคะ ที่วางแผนไว้ว่าให้ติดตามหมิงเซียงไปเพื่อที่จะได้ไปฆ่าทางหานหยุนซีแล้วก็ทางพระเอกด้วยค่ะ ก็เป็นแผนของแบบพระสนมชิงกับแผนเป็นแผนของทางฮ่องเต้นะคะ
เรื่องราวนะคะก็กำลังจะเข้มข้นแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าหมิงเซียงจะกลับมาที่วังหลวงครั้งนี้ จะได้มาฆ่าหานหยุนซีได้สำเร็จหรือเปล่านะคะ ส่วนทางนางเอกกับพระเอกก็ยังคงไม่เข้าใจกันอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาคืนดีกันหรือยังนะคะ พระเอกก็ยังคงติดพันในเรื่องสงครามนะคะ ที่เขาจะต้องต่อสู้กับทางฮ่องเต้ให้ได้นะคะ ต้องมาคอยลุ้นกันว่าเขาจะชนะฮ่องเต้ได้หรือเปล่าค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปก็ติดตามกันต่อไปใน EP หน้าเลยค่ะ